สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะฮะ อ่ะวันนี้ เจ้าก้านยาวเล่นของแข็งนะครับ ของแข็งจริงๆฮะ นี่ฮะแทงน้ำคอนกรีตครับ โอ้โห วันนี้ พามาทำบุญด้วย พามา พอได้ค่าน้ำมันครับ ได้ได้ค่าน้ำมันได้ทำบุญครับ ไม่ได้เรียกราคาแพงเลย ช่วยทำบุญขอได้ค่าน้ำมันว่าอย่างนั้น โอ้แทงน้ำนี่ ไม่รู้กี่สิบปีนะ เนี่ย โอ้ใช้ใช้อะไรเคาะ ใช้สันมาเลยเหรอ หืม อ่ะถ้ามันเริ่มแตกแล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะ แต่ตอนที่ยังไม่แตกนี่ดิ มันจะยากอยู่ฮะ เมื่อวานก็งัดต่อ วันนี้ก็งัดปูน โอ้หลังปีใหม่นี่ เจ้าก้านยาวนี่เจอแต่ของแข็งเหลือเกินนี่นี่ใช้สันมุงกีนี่เคาะเลยฮะ ฮึ โอ้โห สมัยก่อนนะ เหล็กเส้นอย่างหนา ปูนอย่างดีอะ โอ้ยใช้ใช้อย่างนี้เคาะเอวอาจจะไปได้นะ ต้องหาวิธีเหลี่ยมดีๆฮะ หลวงพ่อก็มาให้กำลังใจด้วยโอ้ยหลบก่อนดีกว่า <laughs> มีแต่ของแข็งๆครับช่วงนี้ เมื่อวานงัดต่อวันนี้งัดคอนกรีต อ่ะเอาเลิกเอาใช้ด้วยการทำบุญครับวันนี้ เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรตอบแทนมาเรื่อยๆแล้วครับ เอาละครับเดินหาเหลี่ยมก่อนนะ ใช้แต่กำลังรถไม่ได้ เดี๋ยวอามันจะไปหมด นี่ต้องมาทางด้านนี้แหละ โอ้ ใช้สันมุงกี้เคาะฮะ อ่ะ นี่ระวังเศษปูนกระเด็นใส่กระจกนะ อย่าไปดูมุมทางด้านนั้นดีกว่าฮะ ต้องรื้อตรงแท่นข้างบนออกอีกด้วยนะ ที่นั่งของพระข้างบนน่ะต้องเอาออกอีกนะฮะ โอ้ ข้างในมีคานเสริมอีก นี่ อ่ะ ค่อยๆเจาะครับค่อยๆเจาะโอ้โห อืม เออ แรงกระแทกแรงกดลงไปฮะ อ่ะ อ่ะ ทะลุทะลวงแล้วเออ โอ้โห ขานี่ละโอ้ยขานี่ง่ายกว่าอีก อ่ะ เจาะเข้าไป อ่ะ เออ เออ ใช้วิธีเอาเจาะเอาเลยครับเอาฟันปีศาจเจาะเลย นะ ถ้าคำยันมันไม่มีคามันไม่มีมันก็จะออกง่ายนะกำแพงอ่ะ โอ้ยเหล็กนี่ ไปทุบดีๆเอาไปขายได้นะราคาแพงอยู่ช่วงนี้ โอ้โหดูนะ อ่ะ ดูครับเต้นตึ๊บเลย ดู ไม่ได้ครับอย่าต้องหาเหลี่ยมใหม่หาเหลี่ยมใหม่ อย่าไปบืนกับมัน อย่าไปลันกับมันครับต้องพยายามหาวิธีให้ได้ อืม ไม่มีค้ำยันแล้วง่ายไหมโอ้ โอ้ แต่มันมีคานข้างล่างอะดิ โอ้โห แน่นหนามากครับคนสมัยก่อนทำ อืม อ่ะ ล้มลงมาเลยนี่ มันติดคานข้างล่างฮะ ต้องหาเหลี่ยมไม่ได้นะ อย่าไปสู้กับมันแข่งกับมัน ไม่งั้นช้ำ อ๋อออกมาทั้งยวงเลยฮะ เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะ ก็จะทำลายหมดแล้วแต่ทีนี้ก็เหลืองานจะต้องเอาที่นั่ง บนศาลานี่แหละที่ช่างกำลังรื้อแผ่นข้างบนครับเอาออก ผมว่ามันน่าจะง่ายอยู่นะมีแค่อิฐบล็อก กับดินเฉยๆ ไม่ยากเท่ากับแทงน้ำนี่นะ เฮ้ยระวังทิ่ม อ่านี่ฮะ เริ่มง่ายขึ้นแล้วครับ ตอนแรกๆก็ยาก เออพอเจาะได้แล้วมีเหลี่ยมแล้วนี่ เริ่มง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามารอตอนดูเอา ข้างบนออกมากดีกว่าว่าจะยากจะยากเท่ากับข้างแทงน้ำหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้วแทงน้ำ ทีนี้ก็ จะเหลือ โกยด้านบนครับ โอ้เหลืออีกท่อนหนึ่งเลย ตรงนี้ทำไมมันแข็งแท้ โอ้ ไม่ออกไม่ออก ต้องหาเหลี่ยมใหม่หรือเปล่า โอ้ใช้สันมุงกีขูดเลยฮะ ผมว่าน่าจะขุดออกดีกว่านะ เออ โอ้ ข้างล่างก็เทพื้นอีก เทพื้นโอ้ย อืม สะเทือนหมดเลยครับเล่นของแข็งนี่ เหลืออีกหน่อยเดียวนี่แหละอ่ะออกแล้ว นี่ นะ ออกหมดแล้วครับเรียบร้อย เกียงบงเลยไหมคันนี้ อืม เอาละทีนี้ต้องยื่นมือเข้าไปนะ ไปล้วงข้างในออกมาฮะ นี่ภารกิจของเจ้าก้านยาววันนี้ นี่ โอ้ เอา ง่ายอยู่ง่ายอยู่ ข้างบนมันปูด้วยกระเบื้องเฉยๆครับอืม อ่า นี่แล้วก็ดึงลงมาฮะนี่ อ่าง่ายอยู่ครับไม่เหมือนแทงน้ำ นี่ ต้องโกยออกให้หมดนะ นี่ภารกิจของเจ้าก้านยาว นี่พอโกยเสร็จแล้วก็คือจบครับ อะไรอ่ะบีบแต่อะไร เจอเลขหรือไง ไอเราบีบแต่นึกว่าอะไร เสาโยกครับเสาโยก <laughs> เสาโยกครับ ก็เลยบอกว่าเอาเฉพาะตรงกลางแล้วกัน บริเวณใกล้ๆกับเสาเราไม่ต้องไปแตะเดี๋ยวใช้คนทำเอาฮะ มันจะปลอดภัยกว่าปลอดภัยทั้งรถด้วยปลอดภัยทั้ง เสาด้วยฮะโอ้โหถ้าเอลงมาทับเจ้าก้านยาวนะดูไม่จืดเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดดั้มTeamขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ